ภาคเหนือตอนบนมีการปลูกโกโก้จำนวนมาก จึงมีเปลือกโกโก้เหลือทิ้งจำนวนมากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจังหวัดเชียงราย โดยผลผลิตโกโก้จะนำไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่น ช็อกโกแลต โอวัลติน ไมโล ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ เครื่องสำอาง เป็นต้น การนำโกโก้ไปแปรรูปจะทำให้มีส่วนเปลือกเหลือทิ้งจำนวนมาก เปลือกโกโก้มีสัดส่วน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลโกโก้เปลือกมีความแข็งและหนา เปลือกโกโก้มีความชื้นสูงมีเยื่อใยสูง มีสารต้านโภชนะในสัตว์ ในขณะเดียวกันก็อุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุต่างๆ เปลือกโกโก้จึงเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่สามารถนำมาใช้เลี้ยงสัตว์ได้ โดยเฉพาะการนำมาเป็นอาหารหยาบเสริมเลี้ยงโคกระบือ ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์เชียงรายร่วมกับส่วนงานส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการพัฒนาดอยตุงทดสอบการปรับปรุงคุณภาพเปลือกโกโก้สดด้วยการหมักเพื่อให้เหมาะสม เป็นอาหารเลี้ยงโคกระบือ การหมักจะช่วยลดสารต้านโภชนะ และเพิ่มการย่อยสลายเยื่อใยได้ดีขึ้น การทำเปลือกโกโก้หมักมีส่วนประกอบดังนี้ เปลือกโกโก้สด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หญ้าแห้งหรือฟาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กากน้ำตาล หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กากงาหรือรำ สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนการทำเปลือกโกโก้หมักหนึ่ง สับเปลือกให้มีขนาดความยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร สอง นำมาคลุกเคล้ากับหญ้าแห้งหรือฟางข้าวกากน้ำตาลกากงาหรือรำละเอียด สาม แล้วนำมาหมักในถังพลาสติกที่มีฝาปิดเป็นเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วันขึ้นไปเพื่อให้เกิดกระบวนการหมักที่สมบูรณ์ เปลือกโกโก้หมักตามสูตรดังกล่าว มีค่าโภชนะดังนี้ การใช้เปลือกโกโก้หมักเลี้ยงโคกระบือสามารถให้กินเสริมในตอนเย็นหรือเป็นอาหารหยาบเสริมในฤดูแล้ง โดยเปลือกโกโก้หมักสามารถใช้เป็นอาหารเลี้ยงโคกระบือได้สูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปลือกโกโก้ที่เหลือทิ้งนำมาหมักกับวัสดุเกษตรต่างๆ ที่มีในท้องถิ่น สามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้ไม่ยุ่งยาก และยังมีอาหารใช้เลี้ยงโคกระบือได้อย่างเพียงพออีกด้วย